เจอหน่อยป่ะ ในที่สุด ก็ต้องสูบน้ำจับแล้วครับ นอกน้ำแล้วครับ น้ำก็ลึกนะครับ แต่นอกน้ำ เป็นแผงเลยครับ ขาวเป็นแผงเลย เดี๋ยวให้ดูครับผม ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับน้ำฝนหรือเปล่านะครับ เพราะเหมือนกับฝนมันเป็นกรดนะครับผม อยู่ใต้บ่อนี่เหม็นเลยครับ นี่ครับผม ปลาเล็กปลาน้อยตายหมดนะครับ ก็ต้องรีบขึ้นครับ เพราะเดี๋ยวนกตายหมดครับ นี่ครับผม ยังลอยอยู่ในบ่ออีกครับ ไม่รู้ว่าจะเหลือสักกี่มากน้อยนะครับ มันเหมือนกับอากาศมันร้อนแล้ว ปลามันชานะครับ พออากาศร้อนน้ำมันก็เริ่มร้อน พอเกล็ดชาแล้ว มันก็เริ่มทยอยตายครับผม วันนี้ต้องฟ่ำบ่อแล้วครับ ชุดนี้ เลี้ยงปลาก็ยาก เลี้ยงกุ้งก็ยากอีกครับ ว่าจะไปขึ้นปีใหม่ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้ต้องขึ้นแล้วครับ ต้องสูบน้ำจับแล้วครับ เดี๋ยวท่อเข้ามาแล้ว เฮ้ย นู่นครับผม ลอยขาวเลยครับ น้ำก็ไม่ร้อนนะครับ แต่พอฝนตกมาสองชุดเนี่ยน็อกกันหมดเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะผมแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นครับผม มันเหมือนกับอากาศร้อนแล้ว เกล็ดปลามันชา พอเกล็ดปลาชาก็ ไม่รู้จะทำยังไงปลามันก็ ตายนะครับ เนี่ยครับ ตัวเล็กตัวน้อยตายหมดนะครับเนี่ย อยู่กลางบ่อก็มีนะครับ มันซูมไม่เห็นครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปชมตอนสูบน้ำกันก็แล้วกันครับ แม้แต่ปลาช่อนยังตายนะครับเนี่ย เพราะปกติปลาช่อนมันจะไม่ตายนะครับ ขนาดปลาช่อนยังตายเลยครับผมเนี่ย มานั่งดูปลานอกน้ำครับ ตายโดยไม่รู้สาเหตุครับ
รุ่งไหม รุ่ง
เป็นแผงเลยครับว่าจะเหลือหรือเปล่าครับเนี่ย
มุ่งไหม ตัวบัวบัว
เออเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
รุ่ง
นี่มานั่งบนนี้ครูจะถ่ายไว้ นี่นั่งนี่
เนี่ย
ตรงนั้นมันก็บังกล้องสิ อย่าจับอย่าจับไม่จับ เดี๋ยวตกน้ำ นู่นย่ามาแล้ว นู่น ไปหาย่า เจอหน่อยป่ะ
เจอยกหูอ่ะบอกนี่มาขายพระ
มาขายได้2 วันแล้ว
กระเดิบกระเดิบมาลงสมเลย
เนี่ยย่าซื้อของมาให้แล้วลุก ลุกมานั่งกับย่าเนี่ย
รถจอดอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไง
เดี๋ยว
อ้าวแล้วของมาวางไว้ทำไม อย่าตกปูดิ เดี๋ยวร่วง ย่าซื้ออะไรมา แสงตะวันตอนเย็นๆครับ สวยงามพร้อมก็ มีสะพานรถวิ่ง
เก่า
บรรยากาศแม่น้ำตอนเย็นๆครับ
เหนื่อย
ทำไมก็เล่นได้เล่นไป ไปไหนกัน ศาลาหรือไปไหน ที่เดิมนู่นน่ะเหรอ ฮะ มุมสุดท้ายนู่นน่ะ ไปก่อน ย้ายที่กันอีกแล้วครับย้ายไปเรื่อย ย่ามายัง มองย่ามายัง ไปครับเดี๋ยวย้ายที่กันก่อน ไหนได้ยัง
แทนที่มึงอะน้ำมันมาทางเนี้ยนะ
เออแทนที่จะย้อนเนาะ
งั้นแม่ก็ลงมา อากาศแม่ลงไปมาก
ไปอีกหน่อย เออมันกระโดดด้วยแมม ได้กะปิอีกรอบมั้ง มันไปเล่นบอลไหนวะ แล้วไป บรรยากาศยามค่ำคืนครับ
ว่าเดี๋ยวไฟไหม้
เขาตกกันกลางวันเราตกกลางคืนครับ
ใหญ่มากตัวนี้
ตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ยครับ <laughs> เออ มาแอบดูเขาช้อนกุ้งครับ ช้อนกุ้งเคย ช่วงเย็นๆครับ กุ้งมันขึ้นมากับน้ำแม่น้ำครับผม โอ้ยตั้มโดนหลอก <laughs> โอ้ มีหลอกกันด้วยครับ มีหลอกกันด้วย
นั่นน่ะ
กล้ามหัก
มีกล้ามเดียว มันก็ติดอ่ะ
ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ แช่ไว้แล้วครับผมเนี่ย เหลือกล้ามเดียวครับ
ไม่เชื่อให้อยู่แต่ดู ไปตักมาในรอบ
ถนนยามค่ำคืนครับ ช่วงหลังพนักงานเลิกกลับห้องก็รถก็ว่างแล้วครับถนน ยักษ์เขาก็ยืนเฝ้าวัดอยู่เนี่ยครับ ทั้งยักษ์ทั้งพระอินทร์ครับ ทีมงานเราก็เหลือ2คนครับ เบ็ด4คัน กลับไปแล้ว1คน นี่แหละครับ ยามค่ำคืน พักผ่อนคลายเครียดหลังเลิกงานกัน ตกกุ้งมั่งตกปลามั่ง ได้ไม่ได้แล้วก็พอสมควรครับ เอาสมควรเวลานะครับ แต่วันนี้มองว่าน้ำขึ้นแรงมากเลยนะครับ ก็มีที่ช่วงกินมั่งไม่กินมั่งครับ วันกินมั่งไม่กินมั่ง เป็นบางวันนะครับ ไม่ได้มีกินทุกวัน เรามานั่งตกพักผ่อน พักผ่อนสมองกันครับผม หลังจากเลิกงานเย็นๆเราก็มานั่งสังสรรค์กันครับ กุ้งกินแล้วก็เอากลับบ้าน ปลากินแล้วก็กลับบ้าน วันไหนไม่ได้แล้วก็กลับบ้าน ขณะรอตกกุ้งตกปลาแล้วก็ ดูรถวิ่งกันบนถนนขึ้นสะพานครับผม ใครมาช้าก็ส่งขึ้นสะพานไม่ไหวนะครับ ก็ส่งได้ก็ส่งกันขึ้นเลยครับผมเนี่ย ก็นั่งดูรถกันไปเรื่อยๆครับ ปลาอะไรปลาขยง ใช่เหรอลูกปลากด
กด
ลูกปลากดครับผม
เลยปะ ถ้าเรียกดีเขาเรียกไอ้จวด
ปล่อย มันไม่โต
ถ้าเรียกดีเขาจะเรียกไอ้จวด
ปลาอะไรนะ
จวด
ปลาจวด
แต่ว่าทุกคนมาเขาจะเรียกไอ้จวด ตอนมาตัวไซส์สุดไซส์แค่2 นิ้วเต็มที่ ใหญ่พอดีแล้ว
กุ้งไม่กินแล้วก็ดูน้ำกันไหลขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วน้ำใกล้จะดีแล้วน้ำ
ยามค่ำคืน
พี่กลับกี่ทุ่ม โน่นผมมีนาฬิกา เดี๋ยวเรากลับที่ เวลาผมที่ร้าน
อ่ะ มาอีกตัวแล้วครับ นี่สีสดสัน สีใส
หางสีนะ
โอ้ยตัวมันยังเล็กอยู่เลยแม่เอ้ย ปล่อยให้มันโต เอาอะไร
ฟางไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันเข้ามามันอยู่มันเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้ ว่ามันหมาไม่รู้มันเอานี่มันย้อนไปที่จุดตรงนี้มันไม่ยอม มันไม่ยอม ไม่รู้ว่ามันวิ่งทะลุฟางไปชนไปหรือเปล่าไม่รู้พ่อเดินไปตรงเนี้ยต้นที่เราฟันไว้พ่อดูว่ามันไม่กิ่งไม้เปียกน้ำเชื่อมไหม มันเข้าไปได้มันไฟไม่เป็นไรหรอก ไม่รู้ว่ามันวิ่งทะลุฟางไปหรือเปล่าเพราะมันกลับมา มันจะขาดมันไม่ยอมออกข้างนอกไง
ไหน
เดี๋ยวพ่อยืนส่องไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นน้ำเปล่า นะ มานี่แล้วพ่อมานี่แล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อมาส่องที่พ่อ เอาไปวิ่งนะ พ่อส่องไฟฉายไว้เฉย มองไม่เห็น
ไหนว่าเอ็น
อยู่ตรงหน้าอยู่ตรงนี้ ไม่รู้เมื่อกี้มันวิ่งไปทะลุฟางไปมันกลัวมันติดน้ำมันไม่ยอมออกอย่างนี้ไงมันย้อนน้ำอย่างเดียว ใช่ พ่อส่องไว้เฉยเดี๋ยวจะลากให้มันขึ้นลอยมามันจะได้เห็น ไม่รู้มันตัวแค่ไหน ไม่ยอมลอย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงซ้ายหนูเนี่ยพ่อคุณดวงไฟอยู่เนาะ ลอยหน่อยโว้ย ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว เห็นตัวหน่อย เห็นตัวหน่อย ไม่ยอมให้ขึ้น ไม่ยอมขึ้นโอ้ยยอมกูด้วย พ่อดับไฟพ่อก่อนนี่ ไม่เห็นไฟ ยอมกูเรียบร้อยพ่อดีเลย ทำไม ไปเลยพ่อดีเลย เดี๋ยว ไปเลย เดี๋ยวดู อันนี้ โอ้ อู้อยู่กัด เดี๋ยว แป๊บ ไปไป
มา เออ เอ้ย
ทำไมกูไม่ย้อนเข้าท้องน้ำมันย้อนล้อชายฝั่งนี้ไม่รู้ว่าไม่เขาฟังไว้หรือเปล่ามันยอมกลับ เดี๋ยวต้องห่อไปฉายไปดู